ค่ะขอบคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะวันนี้น้องโบนัสอโนมาแกรมมี่โกลด์นะคะก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงที่นี่เป็นครั้งแรกเป็นปีแรกเลยตื้นตันใจมากคนเยอะมากๆนะคะก็ยังไงถ้าน้องโบนัสมีผลงานออกมาฝากติดตามผลงานของโบนัสกับทางแกรมมี่โกลด์ด้วยขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยขอบคุณค่ะ
อันนี้ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์นะ
ต่อไปพบกับอิฐอิสระพงษ์แกรมมี่โกลด์ค่ะ หาเงินหาย ทางเงินทำไมคะอ๋ออยู่นี่ ห่วงมากเงินไม่ได้เลยขอบคุณค่ะ
เมื่อสุริยนต์ นำสนธยา ฝูงนกนาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงน้องรังเสียจัง ฝากชีวิตผมคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งไปอยากไกล ด้วยความ อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนทนมา ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า
นี่เป็นงานพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับรำลึกถึงสามสิบสองปีนะคุณผู้ชมนะ
ให้ช้ำก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขารู้ มันเจ็บในสวงไม่ หายขอบคุณครับ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ นำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มีขอบคุณครับ จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับผม ผมอิฐอิฐเสือพงษ์แกรมมี่โกลด์นะครับ กับบทเพลงแรกนะครับนักร้องบ้านนอก ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขารู้ มันเจ็บในสวงไม่ หายขอบคุณครับ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ นำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณมากครับใครปรบมือขอให้รวย อีกไม่กี่วันนี้พวกเราก็จะรวยกันแล้วนะครับผมวันนี้ใคร ใครไป สุ่มโชคมาบ้างไหมครับ มีไหมได้เลขเด็ดๆมาบ้างไหมครับ <laughs> ผมก็ไปสุ่มมาเมื่อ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 สักครู่เอ่อพวกเอ่อกลุ่มศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับ สุ่มมาเป็นเลขเอ่อมี แปด เก้า หก สี่อ่ะสี่ตัวนะครับ แปด เก้า หก สี่ นะครับ <laughs> แล้วแต่ท่านใดจะโชคดีนะครับ ดวงดีนะครับ ถ้าถ้าถูกรางวัลก็แบ่งผมด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาฟังอีกหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักเอาอาจหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ เดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว เดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ รักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังหลอกลอกถ้อยคำที่บอกอาจเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ที่ค่าแชร์ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวน มันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
บรรยากาศบรรยากาศด้านล่างนะผู้ชมนะ พี่น้องก็จะขึ้นไปร้องกันคิวต่อไปนะ มีคุณลำยองอย่างนี้อ่าวนะ บรรยากาศที่ด้านหลังเวทีท่านผู้ชม เอ่อเสียงมันดังนะผู้ชมนะแต่ว่าก็ยังพอได้อยู่ โอ้ร้อนร้อนเข้าท่าเลยนะเดี๋ยวไปดูศิลปิน
ขอบคุณมากครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้นะครับ
นะครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกท่านนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับก็วันนี้ใครที่มางานลูกทุ่งพุ่มพวงขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้น่าจะหมดหน้าที่ของเอกแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับแต่ว่ายังมีศิลปินแกรมมี่โกลด์อีกหลายท่านเลยนะครับที่รอมอบความสุขอยู่นะครับไม่ว่าศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะครับที่มารอมอบความสุข
นะหลายคนหลายท่านที่อยู่หลังเวทีนะวันนี้เดี๋ยวไปดูว่ามีใครมาบ้างนะ เดี๋ยวได้พูดคุยกัน
ให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับศิลปินท่านต่อไปนะครับที่รออยู่นะครับเป็นน้องสาวคนสวยของผมเองนะครับผมพบกับน้องมิวครับ
เออ นะดูบรรยากาศ สามหมื่นวิวแล้วได้สามหมื่นวิวแล้ว ได้สามหมื่นแล้ว เออยังไม่ได้ส่ง นะนี่บรรยากาศ นะบรรยากาศตรงนี้ท่านผู้ชม นะทีมของ เอ่อ นะคุณบอลเชิญยิ้มนี่ อันนี้คุณบอลเชิญยิ้มครับ นะวันนี้มีศิลปินหลากหลายมาก นะ ทีมเอ่อก็คอมโก้เขาก็มาแล้วจะ
สวัสดีจ้าน้องเบาอ่ะรอ สวัสดีจ้าน้องเบาพลี
นะวันนี้มาครบอ่ะ มีสแตนเดียวอ่ะ งานครบรอบพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะท่านผู้ชม เอาเลยเอาเลย สามสองไป
ขอบคุณน้องปาวลีนะครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
คือจะบอกว่าเอาตรงๆเลยนะ คือ มันมี ผมผมตั้งใจมาเอาเลขเลย ตั้งใจแล้วคือจริงๆผมมีถ่ายงานก่อน แล้วพอดีเห็นเห็นเอ่อพี่แขกพี่แขก สอนสุพรรณน่ะเขาลงว่าจะมางานนี้ตอนแรกเรากะเออเพราะเราเหนื่อยงานแล้วไง เฮ้ย ไปเว้ยไม่เคยมางานแม่พึ่งเลย ไม่เคยเพราะทุกครั้งติด อ่ะวันนี้มา แล้วตั้งใจว่า จะมาเอาเลขเลยตั้งใจเลย นั่นแหละครับผมแล้วก็อ่ะถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นเพราะว่าศิลปินเยอะ ศิลปินเยอะแต่คือ ผมจะพูดว่าวันนี้ผมว่าตั้งใจจะมาเพื่อมาเอาตัวเลข เพราะงวดที่แล้วผมก็ถูก ทั้งล่างทั้งบน อ่า งวดเนี้ย ผมก็มาหวังพึ่งบารมีแม่พึ่งเลยครับผม นะฮะแล้วผมว่าหวังว่าแฟนๆตอนนี้รอผมเยอะมากว่าผมได้เลขอะไร แต่ว่า เพราะตรงนี้
นะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเอ่อ
สวัสดีคุณแม่
หม้อแกงขนมหม้อแกง
ค่ะ
ตังยี่สิบบาท
โอ้แต่แล้วบำรุงหลานเนอะ
ของลุงหลานนะคะแม่
บำรุงหลานค่ะเปา โอเค
จะได้แบบว่าเสียงหวาน
อ่าก็ขึ้นมาแทรกนิดนึงเพราะว่าอะไรจะได้ทุกคนจะได้อัปเดตกันด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยจะลงคืออ่าคลอดยังไงนะเดือนไหน
เอ่อกะว่าจะเดือนกันยา
กันยาเห็นบอกว่าจะคลอดเอง
ใช่ค่ะหรือว่าจะมาช่วยคลอดดีคะ
เออ
ได้ไหมคะ
ถ้าจะช่วยก็ดีฮะเพื่อเผื่อจะได้เป็นเอ่อวิธีการศึกษานะฮะแต่ว่า
ใช่ตอนนี้ก็ได้ห หกเดือนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังรับงานอยู่เหรอ
ใช่ค่ะยังรับงานรับงานตอนนี้คิวยังยังแปดเดือนอยู่
เอาเป็นว่าร้องเสร็จปั๊บพรุ่งนี้คลอดได้เลยก็สามารถ
ใช่
อ๋อ
มีหลายๆคนเป็นไอดอล
นี่นะฮะอ่ะโอเคแน่นอนที่สุดนะครับวิถีชีวิตของเธอเดินมาถึงวันนี้แล้ววันนี้ก็พาน้องตัวเล็กๆในท้องมาพบกับพ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณบุรีด้วย
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ก็ถือว่ามาร้องเพลงให้แม่ผึ้งฟังแล้วก็แฟนๆแม่ผึ้งฟังนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเดี๋ยวจะฝากเพลงใหม่ด้วย
ครับ ครับ อ่า
รักพิศวาส
ใช่แล้วมี
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี แล้วด้วยในแกรมมี่โกลด์
ใช่ค่ะก็สามารถเข้าไปฟังได้แล้วนะคะทาง YouTube Grammy Gold Official
ใช่ครับเอาละปรบมือให้ดังๆนะครับเปาวลีพรพิมลครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะแหมท้องยังต้องแบบมาสปิริตไม่ได้เลยฮะกับพี่พึ่งนะครับโอ้โหความใหญ่ของแดนเซอร์ของเรามาขนาดนี้แล้วผมไม่ต้องบอกครับว่าผู้ชายคนนี้ก็มาทุกปีครับแล้วก็แต่ละปีเนี่ยเขาเลือกเพลงเพราะๆของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ถือได้ว่าเป็นแม่ครูในชีวิตของเขาและวันนี้ครับเขาจะร้องเพลงนี้ถึงแม่ที่เป็นไอดอลของเขาครับตรีชัยนรงค์ครับ
เขานอนบ้านในไม่เป็นไรครับ
ขอโทษอาจารย์ครับ
ศิลปินมากมายนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวสักครู่พบกับพรเชิญยิ้ม โฟร์เอสไทยแลนด์ครับยกค่ายมาเลยฮะ
เมื่อไม่มีเขาฉันเอาสุขพันนา
กำลังใจเสียงปรบมือต้อนรับตรีชัยนรงค์
แต่มีเขามารักที่ยิ่งเศร้ายาเพราะรู้ดีว่าเขามาแล้วเขาต้องไปมาพอฉันชื่นใจแล้วก็ไปให้ใจสะท้อนฉันมาทีหลังเขียวทราบบทสั่งรำไปไม่มีวันให้อิ่มใจเหมือนคนมาก่อนเขามากลางวันพบกันเดียวเดียวก็จรเอาคำหวานมาอ้อนแต่กลางคืนเขานอนบ้านใน ฉันช้ำแต่ต้องจำใจฝืน อย่าไปหลงเชื่อ ของรักคนอื่นทำไม สมน้ำหน้า และก็สาแก่ใจ กินน้ำได้สองไทย จะโทษใคร เรามันใจอ่อน คำคืนหลับนอนสะท้อนจิตจนสะเทือน ไม่มีเขายืน เยี่ยมกายฉันไกล อ่อน ห้องนอนบ้านไหน เขาสิสนใจอ่อนวอน บนเตียงฉันที่นอนเจอแต่หมอน ข้างกายใบเดียว ขอบคุณนะครับกราบสวัสดีนะครับแฟนๆคนรักลูกทุ่ง ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับพี่น้อง ชาวสุพรรณบุรีนะครับ ค่ำคืนหลับนอนสะท้อนจิตจนสะเทือน ไม่มี เขายืน เยี่ยมกายชิดใกล้ อ่อน ห้องนอนบ้านไหน เขาสิสนใจอ่อนวอน บนเตียงฉันที่นอน เจอแต่หมอน ข้างกายใบเดียว ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ศิลปิน นะครับเยอะแยะมากมายเลยวันนี้คนรักแม่นะครับแล้วก็ศิลปินคนลูกทุ่งคนรักเพลงลูกทุ่งศิลปินสาวลูกทุ่งของพวกเราวันนี้มา ร่วมแสดงถึงความรักนะครับให้กับ แม่ครูของพวกเรานะครับให้กับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเยอะเลยไม่พูดมากเลยดีกว่าต่อกันเลยดีกว่าเนาะนะฮะผลงานเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของคุณแม่ครับวันนี้หยิบมาฝากผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยกันแล้วกันครับ ขุดดินแช่งครับ มันเสียวมันแสบแปลบๆในใจ เมื่อรู้ว่าคนรักใคร แอบมีคู่ใหม่ไว้ ปก ฉันจะแช่งช้าคนที่ฉันรักให้มันช้ำอกแค่ลำคนในวนเวียนวก หลอกฉันจนอกเจ็บจนเหลื ออด คนไหนไม่ซื่อต่อคำคารม จะกลืนขนมข้าวต้ม ให้มีคม รูดคอเลือดหยด น้ำดื่มเพียงนิด ให้มีพิษฤทธิ์แรงดังกรด แช่งจากฉันไม่มีวันลด สำหรับคนโคตรก็ปวดหัวใจ กาแฟไปกบ ก็ ขอให้ตกเตียงนอน บนฟูกบนหมอนให้ร้อนมันอย่างมีไฟ จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสนจะยากใจ